สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เจอปัญหานะคะ ดูยอดขาย Loyverse แล้วก็ไม่สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ ดูได้แค่ 30 วันนะคะ ก็มันจะมีขึ้นเตือนตรงนี้นะคะ ก็คือการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยจำกัดได้แค่ 31 วันก็คือ 1 เดือนนะคะ ก็ตอนนี้ Loyverse เนี่ยเขาจะมี คิดในค่าใช้จ่ายในส่วนที่ดูยอดขายในระบบหลังบ้านเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ การเก็บประวัติการขาย ถ้าใช้แบบฟรีเนี่ยก็คือลูกค้าสามารถดูยอดขายย้อนหลังได้แค่ 31 วัน หรือ 30 วันหลังจากที่นับจากวันล่าสุดที่ดูนะคะ แล้วก็จะ Export ตัว Report ไม่ได้ แต่จะดูได้จากระบบหลังบ้านเท่านั้น ถ้า ต้องการดูยอดขายย้อนหลังมากกว่านั้น แล้วก็ Export รายการ ของรายการที่ขายได้ออกมาเนี่ย ก็ต้องจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 5 US ต่อเดือนนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยก็จะตกประมาณ 150-170 บาทนะคะ แล้วแต่ค่าเงินค่ะ ก็มันจะขึ้นเตือนแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าทดลองใช้เนี่ย ก็สามารถทดลองใช้ฟรีไปก่อนได้ประมาณ 14 วันนะคะ หลังจาก 14 วันเนี่ย ก็ถ้าจะใช้ส่วนนี้ต่อต้องเสียเงินค่ะ จะเป็นการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตนะคะ วิธีการชำระเงินเนี่ย ก็คือทำที่ระบบหลังบ้านนะคะ เข้ามาแล้วมาที่ตรงรูปเฟืองนะคะ แล้วก็มาที่ระบบ Billing และสมัครเป็นสมาชิกค่ะ มันจะเป็นอันนี้ค่ะ เก็บประวัติการขายได้ไม่จำกัดนี้นะคะ ก็อย่างเงี้ยที่บอกถ้าทดลองใช้ฟรีเนี่ยก็คือได้ 14 วัน ถ้าใช้เลยเนี่ยก็ จะทำการจ่ายเงินลูกค้ามาเพิ่มวิธีการชำระเงินตรงนี้นะคะ ข้างล่าง เขาจะให้ใส่ข้อมูลบัตรเครดิตเข้าไปนะคะ พอใส่ข้อมูลบัตรเครดิตเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะจ่ายเงินเป็นรายเดือนหรือว่าเป็นรายปีนะคะ ถ้าเดือนก็เดือนละ 5 เหรียญ ถ้าปีเนี่ยจะถูกกว่าก็คือปีละ 50 เหรียญนะคะ เท่ากับได้ใช้ฟรี 2 เดือนนะคะ 12 เดือน 50 เหรียญนะคะ ก็ถ้าตรงนี้ถ้าใครเจอหน้านี้แล้วเนี่ยให้กดทดลองใช้ฟรีไปก่อนก็ได้ค่ะ เริ่มทดลองใช้ฟรี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มา ครบ 14 วันปุ๊บมากดเปิดการใช้งานตรงนี้เนี่ยค่ะ จ่าย เลือกจ่ายแบบนี้ว่าจะจ่ายแบบไหนนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนที่เก็บค่าใช้จ่ายของ Loyverse นะคะ จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางบริษัทเรานะคะ ทาง Loyverse เขาจะกำหนดไว้ว่าทำผ่านบัตรเครดิตเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นการจ่ายเงินให้แอปทางต่างประเทศเขาจะรับเป็นบัตรเครดิตเท่านั้นนะคะ ก็ถ้าใครเจอปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือแก้แบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ